วิธีบริหารกล้ามเนื้อข้อต่อขากรรไกร วัตถุประสงค์ของการบริหารกล้ามเนื้อบดเคี้ยว เพื่อทำให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นและแข็งแรง ท่าบริหารที่สอง หนึ่ง ให้ทำการบริหารหน้ากระจก โดยนั่งบนเก้าอี้สบายๆ หลังตรง ให้ขากรรไกรอยู่ในท่าพัก คือท่าหุบปากปกติ ซึ่งฟันล่างจะไม่สบกับฟันบน สอง ในท่าพักปกติของขากรรไกร ปลายลิ้นจะอยู่ด้านหลังของฟันหน้า จากท่านี้ค่อยๆม้วนลิ้นไปด้านหลังจนแตะเพดานบน ให้พยายามแตะลิ้นไปให้ไกลทางด้านหลังของเพดานบนมากที่สุด สาม ในขณะที่ลิ้นแตะอยู่ที่เพดานด้านหลัง ค่อยๆอ้าปากช้าๆ โดยดูในกระจกว่า ถ้าอ้าปากนั้นไม่ได้เยื้องขากรรไกรข้างใดข้างหนึ่ง ในขณะอ้าปาก ลิ้นจะต้องแตะอยู่ที่เพดานด้านหลังสุดตลอดเวลา ไม่ปล่อยลิ้นจากเพดาน หรือเคลื่อนลิ้นมาด้านหน้า อ้าปากกว้างเท่าที่สามารถจะอ้าได้ ซึ่งในขณะที่ลิ้นแตะอยู่ที่เพดาน ปากจะอ้าได้น้อยกว่าปกติ แล้วค้างไว้ท่านี้ ห้า วินาที สี่ ค่อยๆหุบปาก จนไปถึงท่าพักปกติของขากรรไกร คือไม่ใช่หุบเฉพาะริมฝีปาก ให้หุบปากปกติซึ่งฟันล่างจะไม่สบกับฟันบน ในขณะกำลังหุบปาก ลิ้นยังคงแตะอยู่ที่เดิมสุดตลอดเวลา จะปล่อยลิ้นจากเพดานได้ เมื่อหุบปากขึ้นมาในท่าพักแล้ว ห้า ให้อยู่ในท่าพักห้าวินาที แล้วจึงทำซ้ำ ข้อสองถึงข้อสี่ หก ในการบริหารแต่ละครั้งให้บริหารตามข้อหนึ่ง ถึงข้อสี่ ไปจนครบ ห้านาที วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ ข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ป่วยด้วยโรคข้อต่อขากรรไกร หนึ่ง ให้หลีกเลี่ยงการกัดลิ้นฟัน การขบฟันอยู่เป็นเวลานานๆ รวมทั้งการอ้าปากกว้างๆ เช่น การอ้าปากหาว การอ้าปากกว้างเพื่อเอาอาหารใส่ปาก สอง ให้เคี้ยวอาหารอ่อน เคี้ยวช้าๆ คำเล็กๆ หลีกเลี่ยงอาหารเหนียว อาหารแข็ง หรืออาหารที่ต้องใช้เวลาเคี้ยวนาน สาม หลีกเลี่ยงการยื่นคางมาข้างหน้า เช่น การกัดเล็บ กัดริมฝีปาก หรือเคี้ยวด้วยฟันหน้า รวมทั้งการกัดของแข็ง ของกรอบด้วยฟันหน้า สี่ หลีกเลี่ยงการเยื้องขากรรไกร ไปมาซ้ายขวาที่ไม่ใช่การบดเคี้ยวตามปกติโดยไม่จำเป็น ห้า พยายามเคี้ยวสองข้างเท่าๆกัน หลีกเลี่ยงการเคี้ยวข้างใดข้างหนึ่ง เป็นนิสัย หก ในกรณีที่อ้าปากหรือเยื้องขากรรไกรแล้วปวด ทำให้อ้าปากหรือเยื้องขากรรไกรได้น้อยลงกว่าเดิม อย่าพยายามไปอ้าให้ได้เท่าเดิม ในช่วงที่ยังปวดอยู่ เจ็ด ถ้ามีการเคลื่อนของขากรรไกรทำให้เกิดเสียงคลิก ไม่ควรทำซ้ำ ท่าที่ทำให้เกิดเสียงคลิกบ่อยๆ ขอบคุณค่ะ